ขอความเจริญในธรรมจงมีแด่พุทธศาสนิกชนทั้งหลาย คลิปที่แล้วเราพูดถึงในเรื่องของวิญญาณที่ถูกประทุษร้าย แต่ว่าคลิปนี้เนี่ย จะพูดถึงเรื่อง ของการที่ วิญญาณและจิตนั้น มันตัดความสัมพันธ์กัน คือจะไม่มีการเกี่ยวข้องกันอีก ที่ ผ่านๆมานะ หรือแม้กระทั่งทุกวันนี้เนี่ย สำหรับผู้ที่ยัง ไม่ถึงความเป็นวิมุตติเนี่ย คือตัววิญญาณกับตัวจิตเนี่ย มันไปไหนมันก็ต้องไปด้วยกัน นะ มันเป็นเรียกว่ามันเป็นเนื้อเดียวกันเลยก็ว่าได้ นะ ทีนี้ถ้าพูดถึงว่าเรื่องของจิตเนี่ย มาให้เราเข้าใจว่ามันเป็นตัวสั่งสม มันเป็นเหมือน ซิมการ์ด อ่าเป็นเหมือนซิมการ์ดของโทรศัพท์เนี่ยเป็นเหมือน memory card เนี่ย นะ มันจะเก็บข้อมูล ของกรรมทุกอย่างเอาไว้ นะ แล้วก็จะทำให้เกิดพลังงานที่จะผลักดัน วิญญาณของเราเนี่ย ไปปฏิสนธิ ตามขันธ์ต่างๆนะ ไปปฏิสนธิ ตามความปรารถนาที่ตัวจิตมันผลักดันออกมา อ่าทีนี้จิตเนี่ย เมื่อมันหลุดพ้นแล้วเนี่ยเมื่อมันหลุดออกมาจากขันธ์แล้วเนี่ย อ่า ขันธ์ห้าก็ยังทำงานตามปกตินะ ถ้ารู้ ก็ทำงานตามปกติและก็จะทำได้ดีด้วยเพราะไม่มีแรงบีบคั้นไม่มีแรงกดดัน นะ พอจิตหลุดออกมาแล้วเนี่ยมันจะหลุดจิตเนี่ยมันหลุดออกมาได้ด้วย วิชา หรือว่าปัญญานั่นแหละ พอหลุดออกมาแล้วตัววิชาตัวปัญญาวิชาเนี่ย มันก็จะแทนที่จิตดวงเก่า นะ เรียกว่า ปัญญาหรือว่าวิชาเนี่ยเป็นจิตดวงใหม่ เข้ามาแทนที่จิตดวงเก่า ทีนี้มันจะไม่รองรับอารมณ์ละ มันจะเห็น พวกขันธ์ต่างๆที่ทำงานไม่ว่าจะเป็นเวทนาสัญญาสังขารพวกนี้ ทำงานเนี่ย ก็จะเห็นเป็นแบบ เป็นเรื่องเกิดดับ ไม่เข้าไปยึด นะ เป็นเรื่องธรรมชาติที่เขาทำงานของเขาอย่างนั้นเอง อ่า ไม่ได้มาเกี่ยวกับ ตัวของธาตุรู้ คือธาตุรู้แค่มีกระแสรับรู้ตาม แต่ไม่เข้าไปยึดไม่เข้าไปครองอันนี้ก็ด้วยอำนาจของจิตนั่นแหละจิตตัวที่เป็นปัญญานี่แหละ นะ จิตที่เป็น นะจิตดวงที่หลุดออกไปนะ เมื่อหลุดออกไปแล้วจากที่เขาได้เคยเคยได้รับอาหาร จากวิญญาณเคยครอบครองวิญญาณใช้วิญญาณเป็นเครื่องมืออยู่นะ อ่า เขาหลุดเขาหลุดออกไปแล้ว เขาไม่สามารถที่จะกลับเข้ามาได้ อ่า แต่จะต้องให้ เราจะต้องมีญาณเห็นก่อนนะว่าจิตตัวนี้เขาได้สลายไปแล้ว อ่าคือได้ทำลายอัตตาตัวตนไปแล้ว นะ ซึ่งก็เมื่อถูกทำลายไปแล้วเนี่ย ก็จะไม่มีปรากฏอีก อ่า คือมันจะเป็นความว่างเปล่าที่เป็นเนื้อเดียวกันกับความว่างเปล่าที่อยู่ข้างหน้าเรานั่นแหละ เรียกว่าสุญญตานั่นแหละ ซึ่ง จิตที่หลุดออกไปแล้วมันดับนี่แหละ มันดับมันมันสลายไปนี่แหละท่านเรียกว่านิพพาน เพราะฉะนั้นนิพพานเนี่ยจึงไม่มีสถานที่จะต้องไปเข้าจะต้องไปออก ไม่ใช่สถานที่ที่จะไปถึงอย่างง้นอย่างนี้ มันเป็นความดับของจิต เป็นความดับของอาสวะ ทุกสิ่งทุกอย่างนั่นแหละทั้งบาปทั้งบุญกิเลสอาสวะอนุสัยทั้งหลายแหละ มันก็คือจิตนั่นแหละ ที่เมื่อก่อนมันเคยไปสั่งสมอยู่กับวิญญาณ ไปติดไปแม่อยู่กับวิญญาณ เมื่อมันหลุดออกมาแล้วแล้วมันสลายไปแล้วเนี่ย มันจะไม่มีการกำเริบอีก เพราะว่าที่เก่าที่มันเคยอยู่นะตัวปัญญาเข้าไปแทน นะสติปัญญาเข้าไปแทน ตัวนี้มันสลายไปแล้วเนี่ยมันจะก่อตัวขึ้นไม่ได้อีกเลยมันจะหายแล้วมัน นี่แหละจึงว่าธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะ คือ จิตเนี่ย หรือว่าธรรมแต่ละขั้นแต่ละขั้นนะที่เราได้สำเร็จที่เราได้บรรลุแล้วเนี่ย มันจะไม่กำเริบขึ้นมาอีก มันกำเริบมาไม่ได้เพราะปัญญารู้ทัน เหมือนอย่างเราแยกรูปแยกนามเนี่ย คนที่ตื่นรู้คนที่แยกรูปแยกนามไปแล้วเนี่ย อ่า บางคนบอกว่า แยกรูปแยกนามเสร็จแล้วเออถ้าไม่ปฏิบัติไม่มีความเพียรต่อ มันจะกลับมาอีก มันจะกลับมาไม่ได้ ธรรมเนี่ยถ้าเห็นแล้วถ้า ถ้าเห็นสภาวะนั้นแล้วเนี่ย มันจะไม่กำเริบอีก อ่าจริงอยู่ว่าในลักษณะเนี้ยไอ้พวกมันสมองหรือว่าพวก ขันธ์ต่างๆที่มันทำงานอยู่เนี่ย เหมือนกับว่า มันกลับขึ้นมาเป็นปกติ แต่ท่านอย่าลืมนะว่าถ้ามันได้สภาวะนั้นแล้วนะสัญญา สัญญามันจะจำสภาวะนั้นละเอาไว้ตลอดกาลเรานึกถึงเมื่อไหร่มันก็ ยังเห็นสภาวะนั้นอยู่ เพียงแต่ว่าเราไม่เข้าใจตรงนี้นึกว่าตัวเองกลับไปเป็นสภาวะเดิมแล้วถ้าไม่งั้นคนที่บรรลุโสดาบันแล้ว อ่ามันก็จะต้องกลายกลับมาเป็นคน สามัญชนธรรมดาได้สิ มันกลับมาไม่ได้ แม้แค่พระโสดาบันเนี่ยเมื่อตกกระแสไปแล้วเนี่ย มันจะกลับมาเป็นปุถุชนธรรมดาไม่ได้ อ่าเช่นเดียวกันล่ะระดับที่ว่า จิตวิมุตติหลุดพ้นไปแล้วเนี่ย มันไม่สามารถที่จะกลับมาได้ เพราะสติปัญญาเข้าไปแทนที่ที่ที่เขาเคยอยู่แล้ว นะ เรา เราใช้ชีวิตตามปกติของเราเนี่ย อ่าหลายๆคนนะ พอได้ยินคำว่า อ้าว ทำไมพระอรหันต์จะต้องเป็นอย่างง้นอย่างนี้ ไม่สำรวมไม่เรียบร้อย อันนั้นเป็นเรื่องที่ของคนที่ไม่เข้าใจคิดเอง นะ คำว่ากิเลสขาดไปเนี่ยมันไม่ใช่ว่า มันขาดจากขันธ์นะ ขันธ์เนี่ยมันเป็นตัวกิเลส แต่จิตที่มันหลุดไปแล้วมันถูกทำลายไปแล้วเนี่ย มันไม่ได้มีมันต้องแยกเป็นสองส่วนเลยตอนนี้ มันเป็นถ้าเป็นโลกก็เป็นโลกสองใบไปแล้ว มันไม่เกี่ยวกันเลย การดำเนินชีวิตของ ผู้ที่หลุดพ้นแล้วเนี่ย จะเป็นคนธรรมดาแต่มันเป็นคนธรรมดาที่ยิ่งกว่าคนธรรมดา คือปกติกว่าคนปกติ คือใจเขาไม่กระเพื่อม หรือว่าถ้าเป็นพระอรหันต์ในระดับตื้นๆนะสุขวิปัสสโกเนี่ย อาจจะมีกระทบกระเทือนอยู่บ้าง แต่มันไม่สามารถที่จะ ซึมซาบเข้าไปเป็นอารมณ์ได้ นะ แค่นิดๆหน่อยๆแล้วก็ ตกไป ไม่ซึมซาบเข้าไปฝัง อยู่ในดวงจิตได้ เพราะว่าจิตดวงเก่าเมื่อก่อนนี่อะไรเข้าไปมันรับหมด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  อ่า แต่จิตดวงที่ผุดขึ้นมาใหม่เนี่ยเป็นจิต แห่งปัญญา เห็นพวกนั้นเป็นเรื่องธรรมดาแค่เห็นแค่รู้แล้วมันก็ตกไปเพราะไม่เข้าไปยึดเอาเนี่ย อ่า เราไม่เก็บมันไว้อะไรผ่านมาอะไรเข้ามาก็ไม่เก็บมันไม่เก็บมันไว้ นะ ทีนี้เรามันก็ขาดความสัมพันธ์ซึ่งกันและกันนะระหว่างจิตกับขันธ์เนี่ย ขันธ์จะแสดงตัวอย่างไร มันก็ไม่เกี่ยวกับจิต เพราะว่าจิตมันถึงการสลายมันถึงความสลายหายไปแล้ว มันกลายเป็นสุญญตาธาตุไปแล้ว แต่การดำเนินชีวิต ของขันธ์เนี่ย มันก็ยังอยู่ จิตที่เหลือนี่ท่านเรียกว่า วิมุตติขันธ์ คำว่าวิมุตติเนี่ย เจ้าขันธ์ไหนมาวิมุตติก็เวทนาขันธ์นั่นแหละความรู้สึกนะ มันสร้างอารมณ์เป็นอารมณ์ต่างๆเนี่ยมันหลุดพ้นออกจากพวกนี้ไป นะจะเป็นบาปเป็นบุญที่มันก็เกิดจากตรงเวทนาขันธ์นี่แหละเป็นตัว เสวยมานะ เมื่อไม่มีเวทนาก็ ขันธ์ตัวนี้ก็เลย เรียกว่าวิมุตติขันธ์ไป นะ คือ ไม่รองรับอารมณ์แล้วนะจิตไม่รองรับอารมณ์ นะจะไม่พูดจะไม่เกี่ยวกับจิตดวงเก่าที่ สะสมอาสวะเอาไว้เยอะๆนะอันนั้นสลายไปแล้วไม่ ไม่มีค่าอะไรที่จะต้องพูดถึง นะ หลายๆคนมักจะพูดถึงในเรื่อง อ่า หลังจาก หลังจากดับไปแล้วไปอธิบายพูดถึงในเรื่องของนิพพานอย่างง้นอย่างนี้ จริงๆแล้วนิพพานก็คือเห็นครั้งเดียวคือดับนั่นแหละจบนั่นแหละคือนิพพาน หลังจากนั้นไปแล้วก็มีแต่ความว่างเปล่า <laughs> ไม่ ไม่จำเป็นที่จะต้องไปพูดถึงอะไร นะ สิ่งที่เรา จะต้องพูดถึงนี่ก็คือว่า เราจะทำอย่างไร ให้จิตดวงนี้มันหลุดพ้นออกไป อันนี้แหละเป็นสิ่งที่เรากำลังค้นหากันอยู่ เป็นสิ่งที่เราจะต้องทำ แล้วเมื่อเห็นแล้วเมื่อทุกคนถึงจุดนั้นแล้วเนี่ย อ่า ก็จะเข้าใจเองอ่าจะอุทานร้องอ๋อออกมาเอง ไม่จำเป็นต้องให้ใครไปบอก นะไม่จำเป็นต้องให้ใครไปอธิบายหลังจากนั้น นะ มันมีความยากง่ายมันอยู่ที่หลักของการ หลักของการที่เราจะทำให้มันเกิดปัญญา ที่จะเข้าไปผลักดันจิตตัวนี้ออกนี่แหละ นะ ไอ้เรื่องจิตที่หลุดไปแล้วจะไปยังไงก็ช่างมันเพราะว่า ท่านก็เปรียบเอาไว้อยู่แล้วว่าเหมือนเปลวไฟ ที่มันลอยขึ้นไปในอากาศอ่ะมันก็ดับไปขาดไป เราจะไปบอกว่า เออไฟมีอยู่ ก็ไม่ได้จะบอกว่าไฟไม่มีก็ไม่ได้ นะไฟที่ขาดไปแล้วนะ บอกว่ามันยังอยู่ก็ไม่ได้มันก็ไม่เห็นจะบอกว่ามันหมดแล้วมันมันมันไม่มีแล้วก็ไม่ได้เพราะ มันบางครั้งก็มีความร้อนอยู่ จึงไม่สามารถที่จะไปสันนิษฐานตรงนั้นได้ นะ นี่แหละเป็นความเกี่ยวข้องระหว่าง จิตกับขันธ์ นะเพราะฉะนั้นคนที่จะไปวิพากษ์วิจารณ์ ว่าเออ ท่านองค์นี้หรือว่า บุคคลคนนี้ บรรลุธรรมแล้ว ได้ยินข่าวว่าบรรลุธรรมแล้วทำไมต้องทำตัวอย่างนี้ ทำไมต้องนิสัยอย่างนั้น ทำไมดูไม่เหมือนเลย ไม่สำรวมเลยอะไรอย่างเงี้ย เรื่องพวกนี้พระพุทธองค์ก็เคยตรัสเอาไว้นะว่า ไอ้เรื่องวาสนากับนิสัยเนี่ย ไม่มีใครที่สามารถจะเปลี่ยนได้นอกจากพระพุทธเจ้า อ่า จำเอาไว้นะฟังฟังเอาไว้นะ นิสัยวาสนาเนี่ยมันจะเปลี่ยนไม่ได้ คือมันติดตัวมาหลายภพหลายชาติมั่ง อ่า มากเลยทีเดียวนะ ขนาดอัครสาวกอย่างพระสารีบุตรเนี่ย อ่า ก็ยังกระโดดเล่นเหมือนเด็กในในในบางครั้งบางคราว โดดข้ามคลองน้ำโดดกลับไปกลับมา เหมือนเด็กกระโดดเล่นนะท่านก็ยังมีความสนุกสนานอยู่ในบางอารมณ์ในบางครั้ง ก็มันเป็นเรื่องของ ขันธ์ทั้งหลายที่มันจะต้องทำงานเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณพวกนี้เขาก็ทำงานเขาก็ปกติ นะแต่ไอตัวกิเลสตัวบาปตัวบุญทั้งหลายแหละนะมันอยู่ในจิตนู่น แล้วมันก็สลายไปแล้วมันหายไปหมดแล้ว พฤติกรรมของขันธ์ที่ทำงานอยู่เนี่ย จะทำอะไรก็แล้วแต่ มันจะไม่ไปสะสมอยู่ในจิตอีก เพราะว่า ตัวจิตที่เป็นปัญญาที่เป็นวิชาเนี่ยเขาเข้าใจการทำงานของขันธ์แล้ว เขาไม่รองรับเขาไม่ดูดซับเอา เออ นี่แหละเมื่อไม่ดูดซับเอาแล้ว มันจะเอาอะไรไปสะสมกรรมอีก มันไม่สามารถที่จะกลับคืนมาเป็นเหมือนเดิมได้ นะ อันนี้ให้เราเข้าใจระหว่างระหว่างจิตกับขันธ์นะ จิตนะมันเป็นของแปลกปลอมนะมันไม่ใช่ อ่าเป็นตัวยืนเป็นตัวหลักของชีวิตนะ อ่ามันเป็นการสั่งสม ธรรมารมณ์ คำว่าธรรมารมณ์เนี่ยมันคือทุกอย่างนั่นแหละที่เราจำมาที่ มันเกิดมา ถ้าพูดไปก็เยอะแยะมากเลยก็เคยได้อธิบายไว้เหมือนกันแล้วว่า ตั้งแต่ตอนคลิปต้นๆน่ะเรื่องของธรรมารมณ์ที่เวทนาขันธ์มันสร้างขึ้นมันเข้าไปยึดมันก็เกิดมาจากความคิดนั่นแหละเกิดมาจากสังขารขันธ์นั่นนะ นะ คิดไปปรุงแต่งไปก็เกิดอารมณ์ อารมณ์ก็เป็นนั่นแหละเวทนาขันธ์สัญญาก็ไปจำมาจำมาก็มาสะสมเอาไว้ในวิญญาณธาตุเนี่ย การสั่งสมเนี่ยเรียกว่าจิต ทีนี้เราต้อง จิตวิมุตติหลุดพ้นคือเอาตัวที่มันสั่งสมนี่ ผลักออกไป นะ เมื่อมันผลักเมื่อมันถูกผลักออกไปแล้วก็ ตัววิชาที่มันเป็น ที่มันเป็นตัวผลักเนี่ยญาณปัญญาที่เป็นตัวผลักเนี่ยมันก็แทนที่อยู่ตรงเนี้ย ไอ้นั้นก็ สลายหายไปแล้ว นะ นี่แหละคือความสัมพันธ์มัน มันจะขาดสะบั้น มันจะเข้ามาหากันอีกไม่ได้ นะ ต้องเข้าใจในระหว่างเรื่องเรื่องจิตกับเรื่องวิญญาณ นะเขามีความเกี่ยวพันกันอยู่อย่างนี้แหละคือจิตเนี่ยมันเป็นตัวพลังงานที่จะบังคับวิญญาณของเรา ไปเกิดภพไหนชาติไหนวิญญาณจะไปปฏิสนธิก็ด้วยแรงผลักดันของอาสวะนี่แหละ ไอ้ตัวจิตนี่แหละอาสวะในจิตนี่แหละ ผลักดันให้ไป สู่ภพโน้นภพนี้ คำว่าอาสวะนี่มันเป็นคำกลางๆนะ ไม่ใช่อาสวะนี่จะเป็น กิเลสเป็นความชั่วอย่างเดียวนะ ความดีบุญทั้งหลายแหล่นี่ก็เป็นอาสวะ เป็นของหมักของดองทั้งนั้นแหละอาสวะ ถ้าของหมักมันดีของดองมันดีมันก็ไปเกิดในทางที่ดี ของหมักมันเน่ามันเสียมันก็ไปเกิดในทางที่ต่ำ เนี่ยมันเป็นอย่างนี้ ถ้าพูดถึงเรื่องของหลักการปฏิบัติจริงๆนะ แม้แต่การทำบุญก็เป็นอาสวะเป็นกิเลส กิเลสคืออะไรกิเลสไม่ใช่ความชั่วนะ กิเลสแปลว่าเศร้าหมองเครื่องทำใจให้เศร้าหมอง อ่า เวลาเราทำบุญเราอาจจะเบิกบาน มีความปลื้มปีติยินดีเบิกบานทำให้ใจดี เราคิดว่าความใจดีนั้นน่ะ มันไม่เป็นกิเลสอ่ะ มันเป็นตัวมาบังธาตุรู้ที่ บริสุทธิ์คล้ายๆว่ามันจะมากำกับธาตุรู้ ให้ให้หลงเข้าไปอีก มันยังนำไปสู่การเกิดใหม่ได้อีก ประเภทความดีประเภทบุญนะ เวลาที่เราจะปฏิบัติเพื่อให้จิตบริสุทธิ์เนี่ยเราจะต้อง ล้างพวกนี้ให้หมดซะก่อนก็คือให้จิตดวงนี้มันหลุดออกมันหลุดออกทั้งบาปทั้งบุญเลย มันถึงจะหมดเชื้อเกิด เพราะฉะนั้นถ้าเรามาถ้าเรามา สรุปความตรงนี้แล้วเนี่ย บาปก็เป็นกิเลสบุญก็เป็นกิเลส คือถ้า จะบอกว่าจิตบริสุทธิ์จริงๆก็คือมันไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรไม่มีทั้งบาปทั้งบุญ มันว่างไร้ การปรากฏของสิ่งใดๆทั้งสิ้น นี่แหละเราต้องเข้าใจในจุดนี้เนี่ย แต่ว่าเราทำไมต้องทำบุญกัน ฟังที่พระอาจารย์พูดเดี๋ยวจะเข้าใจผิดว่าไม่ให้ทำบุญอย่างนั้นอย่างนี้นะ ที่เราต้องทำบุญกันอยู่เนี่ย เหตุก็เพราะว่า คนเราไม่ใช่ว่าปรารถนานิพพานปรารถนาความหลุดพ้นแล้วมันจะไปถึงได้ง่ายๆนะ เราจะต้องทำบุญ รองรับเอาไว้ก่อน เพราะว่าบุญเนี่ย มันจะช่วยส่งเสริมช่วยสนับสนุนในขณะที่เรากำลังเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวัฏสงสารเนี่ย ได้ผ่อนคลายจากความทุกข์ได้ มีบุญเยอะก็ไม่ต้องไป ลงในอบายภูมิ ส่งเสริมให้มาเกิดเป็นมนุษย์มั่งเกิดบนสวรรค์สวงสวรรค์มั่ง มันก็เป็นธรรมแก้ทุกข์ได้ ในระดับหนึ่ง คือมันเป็นเครื่องหล่อเลี้ยง สังสารวัฏ มันหล่อเลี้ยงให้สัตว์ได้ พ้นจากความทุกข์ในการเวียนว่ายตายเกิดนี่ได้ในระดับหนึ่ง เราไม่ต้องไปดูไกลเราดูมนุษย์ด้วยกันเนี่ยก็ได้ก็ได้ นะ ผู้ที่ทำบุญมาเยอะ เขาเกิดมาเขารับผลของบุญของเขาเขาก็มีความเป็นอยู่ที่มันสะดวกสบาย แต่บางคน มีปัจจัยน้อย เกิดมาก็ต้องมาขวนขวายมาดิ้นรนทุกข์ยากลำบาก หาเท่าไหร่ก็หาไม่พอหาไม่หาไม่พอใช้ นี่แหละมันเป็นเรื่องของความต่างระหว่างบุญ กับบาป แต่ว่าบุญพวกนี้มันก็ เป็นตัวปัจจัยให้เราต้องเวียนว่ายตายเกิดอยู่ เพราะฉะนั้นน่ะถ้าจะไปถึง ถ้าเข้าถึงภาคปฏิบัติจริงๆน่ะ เราจะต้อง ชำระล้างพวกนี้ออกให้หมด ให้มันหมดจากจากจิตของเรานะ ต้องชำระล้างออกจากตรงนี้ ถามว่าถ้าชำระล้างออกแล้วอ้าวบุญจะไปเหลือแล้วจะเอาอะไรมาสนับสนุนตนเอง เรื่องบุญนะมันอยู่ที่ขันธ์ นะ แม้แต่ร่างกายของเราเนี่ยมันเป็นผลแห่งกรรม รูปขันธ์ทั้งหมดเนี่ยเป็นผลแห่งกรรมเท่านั้น แม้แต่ปัญญาเนี่ยก็เป็นผลบุญผลกรรมทั้งนั้น ความฉลาดมากน้อยของแต่ละคนนะ การอบรมการสั่งสมมานะ อันนี้ก็ต้อง ต้องเข้าใจแบบนี้ต้องเข้าใจทำให้สองฝั่งให้ได้นะ เราต้องเข้าใจฝั่งที่มันปรุงแต่งที่มันเป็นโลกเป็นสังสารวัฏเนี่ย มันจะต้องมีอะไรยุ้มยุ้มเยิ้มยิงคลุกคลีกันอยู่อย่างนี้เวียนเวียนเวียนวนวนเวียนเวียนกันอยู่อย่างนี้ แต่อีกฝั่งหนึ่งมันเป็นความว่างเปล่าที่มัน บริสุทธิ์ไม่มีอะไรปรากฏอยู่ มันก็แสดงตัวอยู่ในใจของเราเนี่ยนะมันไม่ได้ไปแสดงตัวที่อื่น ในขณะที่ปรุงแต่งในขณะที่ไม่ปรุงแต่งแต่เราไม่ได้สนใจจุดนี้นี่ เวลาเราคิดเราก็สนใจแต่ความคิดของเราเนี่ย เห็นอะไรก็ไปคิดไปปรุงใจก็ไปอยู่ที่นู่นหมด แต่เวลามันคิดจบ มันดับปุ๊บลงเนี่ย ความว่างตรงนี้มีใครให้ค่าไหม ความสงบตรงนี้มีใครให้ค่าไหม ความว่างมันก็เกิดไวๆพอกับความคิดนั่นแหละ ความคิดมาความว่างหาย ความคิดดับความว่างปรากฏ เนี่ยใจเราเป็นอย่างนี้ ถ้าเข้าใจจุดนี้ได้นะ นะ มันจะสว่างจ้าเลย มันมีอยู่แค่นี้มีแต่ปรุงแต่งกับ สงบปรุงแต่งแล้วสงบ เห็นมันเกิดไหมเห็นมันดับไหม เห็นความว่างปรากฏอยู่ไหม มันเป็นเรื่องเข้าใจตรงจุดนี้ เรื่องการปฏิบัติธรรมเรื่องการที่เราเราจะตัดความสัมพันธ์ระหว่างจิตกับขันธ์ออกจากกันนะ มันไม่ไปปฏิบัติ ตามพิธีกรรมอย่างโน้นอย่างนี้อะไรเยอะแยะมากมายไปหมด เรื่องพิธีกรรมต่างๆเนี่ยมันเป็นเรื่อง ปรุงแต่ง มันเป็นเรื่องของสังขาร สังขารโลก ยิ่งรู้มากยิ่งปรุงแต่งมากยิ่งทำมากเท่าไหร่ไอ้พวกนั้นมันหอบเข้ามาถม ถมความบริสุทธิ์แห่งจิตแห่งใจหมดเลย แล้วก็จะหาไม่เจออะไรทีนี้ เออเวลาจะไปปฏิบัติก็กว่าจะเขี่ยออกได้แต่ละอันแต่ละอัน โอ้ยอันนั้นก็เรื่องลูกอันนี้ก็เรื่องสามีอันนั้นก็เรื่องไป ทำบุญสำนักโน้นสำนักนี้เออไปกราบไหว้เทพเจ้าไปหาเออไปขอหวยตรงโน้นตรงนี้ โอ้มันสารพัดสารพัน กว่าจะเขี่ยออกได้ กว่าจะไปเห็นใจตัวเอง ปาเข้าไปแล้วยี่สิบปีสามสิบปีสี่สิบปี เนี่ยมันเป็นอย่างนี้ สู้เด็กๆไม่ได้นะทุกวันเนี่ย เด็กห้าขวบหกขวบ บอกให้ทำอะไรก็ทำตาม เขาไม่มีอะไรที่จะต้องไปเขี่ยออก เขามีแต่รับความรู้ความรู้เข้าไป สุดท้าย เกิดปัญญาสว่างจ้า นั่นแหละ มันแตกต่างกันอย่างนั้น นะ ฉะนั้นแล้วเนี่ย เรา ถ้าเห็น จิต ที่มันหลุดออกจากขันธ์ไปแล้วนะ นั่นแสดงว่า มันตัดความสัมพันธ์กันแล้ว แล้วอย่าไปเข้าใจผิดว่า ผู้ที่วิมุตติหลุดพ้นไปแล้วเนี่ย ท่านจะไป เป็นผู้คนเป็นแบบนั้นแบบนี้อย่างที่เราคิด ไอ้เราคิดเราเองไอ้ความคิดของเรามาจากไหน ก็มาจากการไปอ่านตำรับตำรามาจาก ได้ยินจากครูบาอาจารย์อย่างง้นอย่างนี้ แล้วก็จำมา สัญญาที่ท่านจำมาทั้งหลายแหละพระอาจารย์ก็เคยบอกแล้วว่า สัญญาพวกนั้นมันเป็นสัญญาวิปลาสทั้งหมดเลย อ่า ก็เคยแต่ได้ยินได้ฟังได้อ่าน แต่ความจริงยังไม่ได้ประจักษ์ ก็เอาสัญญาวิปลาสตัวนั้นมาคิดมาปรุงแต่งต่อแล้วก็เข้าไปเชื่อเข้าไปยึดความคิดของตนเองนั่นต่อ เมื่อคิดเมื่อยึดแล้วก็กลับมาฝังอยู่ในจิตดวงดวงเดิมของตนเองนั่นแหละ เออเป็นอาสวะฝังแน่นอยู่ในนั้นน่ะ มันถอนยาก นะ ดังนั้นแล้วสิ่งที่ดีที่สุดนะ ทุกคนเข้ามา ศึกษาตัวตนเองเถิด นะ ให้เห็นแจ้งรู้จริง แล้วเราก็จะไม่ได้ไปถกเถียงไม่ได้มีปัญหากับใคร ใครจะรู้ยังไงก็ ของเขา เราจะรู้ก็เรื่องของเราเนี่ย มันเป็นอิสระกันอย่างนี้ มันไม่ได้เกี่ยวกับ คนอื่นพูดไม่ได้เกี่ยวกับตำรับตำราที่คนอื่นเขียน ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ใน หัวใจดวงนี้ นะญาติโยมนะ เอาล่ะเนาะก็เห็นสมควรแก่เวลาแล้วล่ะสำหรับคลิปนี้ อ่า ขอให้ท่านทั้งหลายได้เป็นผู้ พิสูจน์เอง อ่าจะได้รู้ความจริงนะ ไม่ต้องไปจินตนาการวาดภาพไปอย่างโน้นอย่างนี้ไปตัดสินใจอะไร อ่าพระพุทธองค์ก็บอกอยู่แล้วในหลักของกาลามสูตร อย่าไปเชื่อ อย่างโน้นอย่างนี้ ไปหาดูเองนะกาลามสูตรสิบประการ นะ ก็ขออนุโมทนาสาธุสำหรับ นักปฏิบัติทั้งหลายผู้มุ่ง ทางสู่ ความเป็นวิมุตติหลุดพ้น